ครับผมสวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วครับกับชาร์เตอร์ออนไลน์ครับ วันนี้ผมจะมารีวิวหลอดไฟไล่ยุงโซลาร์เซลล์นะครับ นี่ครับมาดูครับแกะกล่องออกมาแล้วก็แพ็คของอย่างดีนะครับผมตัวนี้มีกล่องข้างในอีกครับ นี่ครับอย่างดีครับ เป็นหลอดโซลาร์เซลล์ครับ การชาร์จด้วยแสงอาทิตย์นะครับผมตัวนี้ ไม่ต้องใช้ไฟบ้านเราครับ นี่ครับในกล่องจะมีอะไรบ้างมาดูกันครับนี่ครับมีขายึดแผงโซลาร์เซลล์ครับตัวนี้ แล้วก็จะมีสายชาร์จครับใช้กับอะแดปเตอร์มือถือนะครับผมใช้ด้วยกันได้เลยนะครับ เสียบชาร์จได้เลย แล้วก็มีรีโมทครับ รีโมทเปิดปิดนะครับผม สว่างมากสว่างน้อยใช้รีโมทเปิดปิดได้เลยนะครับ แล้วก็จะมีฐานให้สองก้อนนะครับตัวนี้ ผมว่าน่าจะมีให้ฐานสองก้อนนี่คือหลอดไฟครับ เดี๋ยวดูกันครับว่ามีฐานไหมครับ อันนี้เป็นแผงโซลาร์เซลล์ครับ นี่ครับฐานมียายครับ เดี๋ยวมาลองครับนี่ครับมาลองดูนะครับ ใครสนใจยังไงก็ฝากกดในตะกร้าด้านซ้ายมือได้เลยนะครับผม สวัสดีครับ